สวัสดีครับ วันนี้มีคอมประกอบเข้ามาใหม่ 3 ชุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะมา ไล่เรียงกันนะครับว่าในแต่ละ 1 ชุดเนี่ย ผม ประกอบชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่คือกำลังประกอบอยู่นะฮะ และนี่อีก 2 ตัวนะครับยังอยู่ในกล่องนะฮะ อันนี้เคสออกมาแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือ เมนบอร์ดนะฮะเนี่ยตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี่นะฮะเมนบอร์ด คือหลักเลยนะฮะ จะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ จะมี กี่ Dual นะฮะนี่ Dual CPU นะครับ ใส่ CPU ได้ 2 ตัวนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะ เลือกเมนบอร์ดที่ใส่แรมได้กี่ตัวนะฮะ ใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ Solid State Disk ได้กี่อันใส่ อันนี้ช่องใส่แรมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X99 นะครับ ZXDU99 D4 นะครับ ใส่ แรมได้ 8 ช่องนะฮะ นี่นะฮะ นี่ 4 นะครับ นี่ 4 นะฮะ ใส่การ์ดจอได้ 2 นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดแลนได้อีก 2 นะครับ ก็คือเผื่อเอาไว้ ต่อสายแลนนะครับ แล้วก็ช่อง Solid State Disk ใส่ได้ 2 ตัวนะครับผม นี่คือหลักๆเลยคือเมนบอร์ดนะฮะ อันที่ 2 คือ CPU นะครับ ก็คือใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็นี่นะครับผม คือ 2 ตัวไอ้4ตัวนะครับ 2 ชุดนะครับ คือ 2 ชุดนี่นะครับผม ชุดละ 2 ตัวนะครับ ไอ้2ตัวที่เหลือใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ 2 อันไปแล้ว ก็คือ CPU นะครับผม อันที่ 3 เลยก็คือนี่นะครับ พัดลม CPU นะฮะต้องมีนะฮะ ไม่มีไม่งั้นระบายความร้อนไม่ได้นะครับผม ต้องใส่พัดลม CPU นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว ประกอบ เอาไว้ทำงานพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะฮะ ใช้งานหนักหน่วงนะฮะ แทบจะเปิด 24 ชั่วโมงเลยก็ได้ ก็ต้องมีพัดลม ระบายความร้อนของ CPU ซะหน่อยนะครับผม มี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU เป็นพัดลม CPU ขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับผม หรือ 120 mm นะครับ ขนาด 4 ท่อนะครับ 4 ท่อ 4 ท่อนะครับ แล้วก็เป็นตัวซ็อกเก็ต 2011 นะครับผม ก็คือมีขา 4 มุมเสียบได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีขาแปลงนะครับผม อ่ะไปต่อไปนะฮะ ต่อไปก็เป็น อ่ะนี่ก่อนแล้วกัน Solid State Disk นะฮะ เอาไว้ลง Windows นะครับ ทำงานนะครับ ลงโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ใส่ตัวเดียวหรือ 2 ตัวก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันหน่อยดีกว่า มีไหมแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hikvision E 3000 นะครับ นี่นะครับ ตัว 512 กิกะไบต์นะฮะ นี่ครับ M.2 NVMe Solid State Disk นะฮะ ต่อไป ที่มีคือ แรมนะครับผม ชุดนี้ใส่แรม 2 ตัวนะครับ ตัวละ 64 กิกนะฮะ ก็เป็น 128 กิกนะฮะ รวมกัน 2 ตัวนะครับ ใส่ในสล็อตที่ 1 กับ 3 นะครับ เป็นสล็อต main หลักนะฮะ แนะนำให้ใส่ 1 กับ 3 นะครับ อย่าใส่ 1 2 หรือว่า 2 4 ก่อนนะครับ ให้ใส่ 1 3 ก่อนนะครับผม เป็นสล็อต main หลักในการ run แรมนะครับ นี่นะครับ ต่อไป ถ้ามีเพิ่มเติมก็คือการ์ดจอนะฮะ การ์ดจอนี่นะครับ การ์ดจอของผมจะใช้ ตัวนี้นะครับ งานครั้งนี้นะฮะ ใช้ตัวNVIDIA นะครับ Quadro K420 ครับผม มีพัดลมในตัวนะฮะ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ บางตัว การ์ดจอต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่าใช้งานหนักนะฮะ ต่อไปคือการ์ดแลนนะฮะ นี่ครับที่บอกว่าเอาไว้สำหรับต่อสายแลนนะครับผม นี่นะครับ เป็นการ์ดแลนตัวนี้เป็น 2.5G นะครับ รุ่น EDUP นะฮะ นี่นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีจำหน่ายที่ร้านคอมเวิร์กช็อปนะ <laughs> แหมขายของเลย ร้านคอมเวิร์กช็อปในShopee Lazada นะครับ COMWORKSHOP พิมพ์ติดต่อกันเลยนะครับ ไม่ต้องวรรคนะครับ คอมเวิร์กช็อปนะฮะ แหมขายของไป ต่อไป ไล่มาเป็นตัวอะไรล่ะ หมดแล้วภายใน หมดแล้วก็จะเป็นตัวภายนอกก็เป็นเคสนะฮะ เคสตัวนี้เป็นเคส ยี่ห้อ Montech นะฮะ ยี่ห้อ Montech Air 1,000 ลิตรนะฮะ Air 1000 ลิตรนะฮะ ก็จะมีพัดลมในตัวนะครับ พัดลมที่แถมมาในเคส 3 ตัวนะครับ คือพัดลมหลังนะฮะ1ตัวนะครับ แล้วก็พัดลมหน้าอีก 2 ตัวนะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่เหลือ เพิ่มเติมที่ใส่เพิ่มให้ลูกค้านะครับผมสำหรับผมก็คือพัดลมเพดานเคสนะ2ตัวนะครับผม แล้วก็ หน้าเคสอีก1ตัวนะครับ จาก 3 ตัวเพิ่มอีก 3 เป็น 6 ตัวนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนพัดลมเนี่ย พัดลมหน้าเคสเนี่ย คือพัดลมคือดูดลมเข้าเครื่องนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ไม่มีก้านนะครับ ที่ไม่มีก้านคือดูดลมเข้าเครื่อง หรือว่าจะสังเกต ลูกศรแถวนี้ก็ได้นะฮะ มันจะมีอยู่นะครับ อันนี้จะมองไม่เห็น แล้วก็ พัดลมด้านหลังนะครับ คือดูดออกนะฮะนี่ฮะจะไม่มีก้านนะครับ ก้านจะอยู่ด้านนี้นะครับผม ส่วนพัดลมหน้าเคสนี่ฮะก้านจะอยู่ด้านในนะครับ สังเกตง่ายๆ คือถ้าไม่มีก้านเนี่ยคือดูดเข้าไปนะฮะ ถ้ามีก้านคือพ่นออกมานะครับ เช่นเดียวกันนะฮะพัดลมเพดานนะครับ พัดลมเพดานนี่ก็ไม่มีก้านนะฮะ ก็คือดูดจากในเคสเนี่ยออกไปข้างนอกนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ไม่มีก้านนะฮะ คือดูดออกไปนะฮะ คือเพดานกับด้านหลังเคสเนี่ยคือดูดออกนะฮะ ส่วนหน้าเคสเนี่ยคือดูดเข้านะฮะ ก็คือดูดเข้าไปพัดความร้อน เขาเรียกว่า พัดความร้อนออกไปด้านหลังกับด้านบนนะ ถ้าดูดออกทั้งหมดทุกด้านเลย มันจะไม่มีลมเข้าไปเลยนะครับผม มันก็ต้องมีลมเข้าไปบ้างนะครับ ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นช่องหน้าเคสนะฮะ อันนี้เปลือยหน้าเคสไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องประกอบเคสตรงไอ้ประกอบพัดลมเคสนะฮะ ก็เลยต้องเปลือยด้านหน้าออกนะฮะ จริงๆมันมีนะครับ นี่คือตัวหน้าเคสนะฮะ อันนี้ฝาข้างเคสนะ ก็คืออีกอันหนึ่งคือกระจกข้างเคสนะฮะ เป็นตัวมีกระจก มีประตูกระจกนะครับผม สุดท้ายก็น่าจะเป็นนี่นะครับ power supply นะครับ power supply ก็คือ มันจะมีเพิ่มนิดหน่อยก็คือ ตัวพิน 8 พินนะครับ ตัว 8 พินนะครับสำหรับ ต่อ ช่องพัดลม CPU นะครับผมต่อ CPU นั่นเองนะฮะ เพราะว่า เมนบอร์ดตัวนี้เป็น Dual CPU มันจะใส่ได้ มันต้องไม่ใช่ใส่ <laughs> มันต้องใส่ 2 อันนะฮะ มันต้องใส่ 2 อันนะครับ อันนี้กับอันนี้นะฮะ ก็คือใน power supply เนี่ย มันมีมาอันเดียวนะฮะ ก็เลยต้องใช้ตัวแปลงนะฮะ สายแปลง 8 พินนะฮะ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนเสริมอีกหน่อยก็คือนี่นะครับ สายแปลงเหมือนกัน แปลงอะไร แปลง พัดลมเคสนะฮะ ก็คือ ในเมนบอร์ดตัวเนี้ย มันมีช่องเสียบพัดลมเคส 2 ช่องนะฮะ แต่พัดลมเคสเนี่ย มันมี 3 ตัวนะครับ 1 2 แล้วก็ข้างหลัง 3 นะฮะ ซึ่ง มันจะเสียบไม่ได้อยู่ตัวหนึ่งก็เลยต้องใช้สายแปลงนะครับ ให้เป็น 3 ตัวนะครับ จะได้ครบๆไปนะ ส่วน พัดลม เสริมอีก 3 อันนะฮะ มันมีสาย ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว นี่นะครับ 3 ตัว นี่นะครับ เสียบสายใน power supply ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสียบตรงนี้เลยนะครับ ของ power supply นะฮะ ก็ใช้ไฟจาก power supply เลย ส่วนพัดลมเคสเนี่ย ใช้ไฟจาก เมนบอร์ดนะครับผม นี่นะครับ ต้องมีนะฮะ แต่ถ้าเมนบอร์ดตัวไหนมันมีช่อง 3 ช่องก็จบไป ไม่ต้องใช้สายแปลงนะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ กับงาน ในครั้งนี้นะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับ ก็จะมี อะไหล่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝากไปช้อปปิ้งด้วยนะ <laughs> ในร้าน คอมเวิร์กช็อป นะ ใน Shopee Lazada นะครับ นี่นะครับ มีประกอบมาเรื่อยๆนะครับ วันละตัว วันละ อันนี้วันนี้ก็ 3 ตัวนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากไปกดติดตามร้าน คอมเวิร์กช็อป ด้วยนะครับผม ก็รอบหน้าจะมี งานประกอบอะไรมาแนะนำอีกเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ